ท่านแม่ ท่านพี่กุมภากดลูก หาว่าลูกทรยศหักหลัง ไม่ยอมช่วยให้ได้ครอบครองมณีนพรัตน์ ท่านพี่ทำร้ายลูก แล้วจึงเอาไพฑูรย์หนีไป
กุมภา ไม่น่าทำแบบนี้เลย ทำไมเจ้าถึงได้มัวเมา อยู่กับอำนาจเช่นนี้ ข้าต้องขอโทษทุกคนด้วย ที่กุมภา ลูกสาวของข้าทำแบบนี้ ข้าเป็นแม่ ข้าผิดเองที่เลี้ยงดูลูกได้ไม่ดี ลูกสาวของข้าถึงได้ทำความเดือดร้อนให้กับทุกคน
ท่านแม่สุสุมาลีไม่ต้องขอโทษพวกเราหรอกจ้ะ
อย่าโทษตัวเองเลยนะครับท่านแม่สูงสุมาลี ความผิดของนางกุมภา คือความหลงอยู่ในอำนาจ และก็ความมักใหญ่ไฟสูงของตัวเอง ท่านแม่สูงสุมาลีไม่ผิดนะครับ
เลี้ยงลูก เขาก็เลี้ยงเขาได้แค่โต แต่ว่าจิตใจ เขาบ่สามารถสิไปบังคับเขาได้ดอก
พ่อกับแม่ เลี้ยงลูกได้เพียงช่วงอายุหนึ่งเท่านั้น ต่อจากนี้ก็ต้องปล่อยให้เขาดำเนินชีวิตด้วยตัวของเขาเอง ถ้าลูกเลือกเดินในทางที่ดี ก็ถือว่าเป็นรางวัลชีวิต ถ้าลูกเลือกเดินในทางที่ผิด ก็ต้องปล่อยให้เขาได้เรียนรู้รับผลกรรมของการกระทำนั้นๆ
มนุษย์สองคนนี้พูดได้ถูกใจข้ายิ่งนัก แต่ถึงอย่างไรอ่ะ ข้าก็ต้องแก้ไขความผิดพลาดให้กับกุมภา ข้าจะมอบดวงจิตนักกะให้กับเจ้าหญิงเข็มอัปสร
ขอบคุณนะคะท่านแม่สุสุมารี นางกุมพีบอกพวกเราว่าดวงจิตนักกะจะนำทางพวกเราไปหานางกุมภาได้ เข็มจะต้องแย่งชิงไพฑูรย์มาจากนางกุมภาให้ได้เพื่อปลุกพลังแห่งคทานพรัตน์ขึ้นมาอีกครั้ง
การถอดดวงจิตนักกะต้องใช้พลังและสมาธิขั้นสูง ข้ากับท่านแม่สุงสุมารีต้องร่วมมือกันทำพิธีถอดดวงจิตตลอดทั้งวัน
อิสวาสุอิสวาสุอิสวาสุ โอม กูจะขอปลุกท่านพ่อพญากุมพีกูจะขอพลีท่านพ่อพญากุมภากูจะขอบูชาท่านพ่อพญาสูงสุมารท้าวพญาแห่งขุมสะเข้ลุกแล้วอย่าได้ไปไกลอื่นตื่นแล้วจงมาปกปักรักษาเข้าทั่วครองทั่วกายาทั่วทั้งสัพพากายกุมภากุมพีโรโจรังองคังปิติหิ